สวัสดีครับวันนี้ผมคลังM ครับผมวันนี้ผมมารีวิวเมลนะครับเป็นเมลอาชีพซามูไรนะครับผมแล้วก็มีอาชีพ นักฆ่าอีกหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวซามูไรก่อนนะครับตัวนี้ก็เลเวล292นะครับเลเวลทะลุแล้วนะฮะ ปกติมันจะตันแค่เวล290นะครับอันนี้คือไป quest เพิ่มนะครับเป็นเวล292นะครับ โอเคเรามาดูที่ status กันเลยนะครับ status นี่อัพ ประมาณนี้นะครับมีหินสี มี status สีอะไรเรียบร้อยนะครับ attack ก็ 4,700 กว่านะครับแรงมากๆเลยนะฮะ เรามาดูที่หินสีนะครับผมหินสีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใคร มันยังไม่ค่อยโหดนะถ้าแบบไปเปลี่ยนเพิ่มก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แต่ใช้ได้นะครับ status สีนะครับผม status สีเวล100กว่านะครับผม123อันแล้วนะถือว่าเวลเยอะพอสมควรนะครับ เรามาดูที่ของกันนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นสายดาบพิเศษนะครับเป็นสายดาบพิเศษ อาวุธก็เป็นอิซุมิโนะคามิคาเนซัสนะฮะบวก9ยัด HP 20นะครับตัวนี้เป็นสาย ดาบพิเศษนะครับผมยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นชุดอีลานะครับผมบวก9ยัดมากัญจาแล้วก็เป็น วาเลนก้านะครับผมบวก9นะฮะ ก็ option ประมาณนี้นะครับผมยัด sharp 1แล้วก็แถมปีกดำนะครับผมแถมปีกดำตันบวก9ให้เดี๋ยวผมจะยัดหินให้ใหม่นะ ไอตัวเนี้ยไอตัวปีกเนี่ย แล้วก็มีแหวนเป็นกำไลมนุษย์มังกรนะครับผม ยัดนักรบแห่งแสงนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูชุดกระชากนะผม ตัวนี้ กระชากมี1ชุดนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นชุดทูตแห่งสวรรค์แสงสว่างนะครับก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับเป็นอาชีพนักฆ่านะครับเลเวล220นะฮะ ทำไมโหลดหน้าเกมนานจังเลย อย่าบอกนะว่าค้าง วัด ผมขอเข้าใหม่นะครับ ดูเหมือนจะค้าง เป็นเลเวล220นะครับผมอาชีพนักฆ่าของครบเหมือนกันนะครับของครบ มีอาวุธปลาให้อยู่3อันนะบวก9ยัดหินอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับผม เลเวล220นะครับ มีอาวุธครบมือพร้อมบวกเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ชุดอีลานะครับผมบวก9ยัดเซาโลนะ บาบาโลทิตานะครับผมบวก9ยัดบีด้านะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มี แหวนยัดเมซาลูน่านะครับ แต่ผมใส่แอนลิต้าลิงอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดกระชากกันเลย ชุดกระชากก็เป็นชุดปีศาจพังล็อกอัคคีนะครับ ก็ของมีประมาณนี้นะฮะ เมลนี้ผมขายอยู่ 1,800 บาทนะครับ ก็ตัวละคร เวลเยอะมากๆนะครับ292นะครับเวลทะลุเลยนะฮะ มันตันแค่290แต่ผมเวล292นะครับเพราะว่าแบบมี quest หลักอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับใครสนใจเมลนี้นะฮะ add ไลน์มาได้นะครับผม ID Line @nuttay นะครับ ใส่เครื่องหมายแอดด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจนะ ถ้าไม่ใส่เครื่องหมายแอดเวลาแอดมามันจะไม่เจอนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเลยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปครับใครสนใจก็แอดไลน์มาคุยกันเลยนะครับสวัสดีครับ